สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ผู้ปกครองสำหรับ bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมตัวแรกของโลกกับ JBL Tour Pro 2 ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอด้านหน้าครั้งแรกของโลกเลยนะครับ มันจะดีอย่างไรและน่าใช้แค่ไหนเรามารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า JBL Tour Pro 2 นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นหูฟังในลักษณะแบบมีจอ โดยข้างในกล่องนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบ แล้วก็พอเราแกะมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีความง่ายต่อการดึงนะฮะนี่ก็คือกล่องของมัน โดยข้างในนะครับ ก็คือแน่นอนมันก็จะมีตัวหูฟังอยู่แล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือที่เป็นจุกนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ แผ่นนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น สายและจุกนะครับ จะอยู่ข้างในนี้ ให้ดูกันนะครับว่าเป็นหน้าตาอย่างไร อันนี้ก็คือ จุกของมัน นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่หน้าตาก็ดูน่าใช้อยู่นั่นก็คือตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น สาย USB นะครับ ซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คุ้นเคยกับ JBL อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีให้สายสั้นๆมานะครับ USB Type C to Type A เพื่อความใช้งานง่ายนะครับ จุกก็มีให้เลือกตั้งแต่ตัว S และตัว L ส่วนตัว M อยู่ข้างในหูฟังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แผ่นนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาออกมาดูได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าเดี๋ยวติดตั้งในแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานครั้งแรกของตัวมันนะครับ แต่ว่าเราจะมีการอธิบาย ในส่วนนี้แหละ เพราะว่าเราใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานของมัน ตอนนี้เราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตากันต่อครับ สำหรับเรื่องรูปร่างหน้าตานะครับก็จะมีหน้าจอขนาดแบบเล็กๆน่ารักอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เดี๋ยวหน้าจอจะค่อยอธิบาย ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ไม่รองรับระบบ wireless charge นะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นแบบนี้ ส่วนระบบชาร์จนั้นจะมีแค่ ตัวของ USB Type C ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดหน้าจอนั่นเอง ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นแผ่นยางเนี่ยครับ แล้วก็มีชื่อรุ่น Tour Pro 2 ตัวนี้รองรับระบบ Wireless Charge นะครับ ก็สามารถที่จะวางกับแท่นชาร์จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าหูฟังราคานี่เฉียดหมื่นเลย มันก็ต้องรองรับระบบ Wireless Charge อยู่แล้วครับ สำหรับหน้าจอนะครับ ก็จะมีการสั่งงานคือฟังก์ชันที่ 1 ปลดล็อกก่อนนะครับ อันนี้เป็นการเล่นเพลง โดยข้างบนนะครับ จะมีการบอกว่าแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แบตเตอรี่ของตัวหูฟังนะครับ อันนี้อาจจะยังซูมไม่ใกล้พอ นี่ให้ดูแบบนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่ากล่องชาร์จนั้นนะมีแบตเท่าไหร่เวลา sync กับมือถือนะครับ แล้วก็เครื่องหมายบลูทูธถ้าสมมุติเปิด ให้มันติดเนี่ย มันก็จะไปขึ้นแบบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระดับเสียง ซึ่งเราสามารถปรับระดับของหูฟังได้ ถ้ามีการเปิดออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบควบคุม Ambient Sound นะครับ ก็คือจะเป็น ANC Ambient นะครับ Ambient Away แล้วก็เป็น Talk Through Ambient Away คือให้เสียงรบกวนเข้ามาได้ ฟังเพลงได้อยู่ Talk Through คือ ฟังเพลงไม่ได้นะครับ เน้นการฟังพูดก่อนนะครับ เพลงก็จะคลอคลอ ส่วน ANC ตัดเสียงดีมาก เงียบกริบเลยนะครับ ต่อมาก็คือ Equalizer สามารถเลือกได้หลายแบบแล้วก็ Custom ได้นะฮะ อันนี้เป็นนับถอยหลังเวลานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของSpecial นะครับ Sound ก็สามารถเลือกเป็น Movie เป็นMusic หรือจะเป็นเกมก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันก็ปรับได้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของตัว สกรีน ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้อยู่ก็คือ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการปรับที่หน้าจอ นอกจากนี้ยังสามารถเลือก wallpaper ได้หลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนด wallpaper ของตัวเองได้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ voice away นะครับ ก็คือเสียงรอบข้างอะไรต่างๆเนี่ยเป็นประมาณไหน Auto Play Pause เวลาที่เราถอดหูฟังออกมาหยุดหรือเปล่า การแจ้งเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็การอ่าน message การตามหาหูฟัง สมมุติว่าหูฟังหาย เราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องกดจากแอปมือถือนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆโดยปุ่มของมันนั้นนะถ้าเราหรี่ไฟนิดนึงของจอกล้องจะกลายเป็นสีส้ม ทั้งหมด สามารถเปิดไฟฉายได้เนี่ยเปิดไฟฉายแบบนี้นะครับ หมดแล้วสำหรับฟังก์ชันในการสั่งงานอันนี้คือไล่มาให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาเปิดหูฟังกันดีกว่า สำหรับตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ข้างในตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ก็จะมี ข้างสองข้าง แล้วก็มีโลโก้ JBL แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีไมโครโฟนนะครับมาให้อยู่ข้างล่างแบบขนาดใหญ่มาก ด้านในนะครับ ก็จะมีอีก ก็จะทำให้ทั้งหมดเป็นลำโพงที่ เยอะมากนะครับสำหรับไมโครโฟน แล้วก็แน่นอนครับ ก็ยังมีเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับการใส่ แล้วก็ที่สำคัญครับ จุกเป็น in-ear นะฮะแล้วก็ด้านบนสุดจะมีไฟสถานะมาให้ว่าเอ้ยตอนนี้ คุณใส่อยู่นะ แล้วมันกำลังเชื่อมต่ออยู่นะ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันใส่ค่อนข้างที่จะกระชับดีเหมือนกัน แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาใส่นั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าคุณใส่ไม่ดีเนี่ยมันจะเจ็บพอสมควร เพราะว่าในเรื่องของการใส่แล้วมันจะมี ตรงนี้นะครับ ตรงด้านนี้เนี่ยมันจะดันพอสมควรเลยครับอันนี้ก็คือหูฟังนะครับ แต่ว่าเมื่อใส่สองข้างแล้วอะพูดเลยว่าระบบต่างๆของมันนะครับ ก็จะทำงานได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากให้มันทำงานได้ดีนะครับ ต้องใส่สองข้างพร้อมกัน แต่ว่าถ้าสมมติใส่ข้างเดียวไหมได้ครับ แต่ว่าระบบ ANC ไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวเราเอาหูฟังออกมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสาธิตกับแอปพลิเคชัน สำหรับแอปพลิเคชันมีชื่อว่า JBL Headphone นะครับ มันก็จะมีตัวไหนตัวหนึ่งที่คุณเชื่อมต่อไว้ เช่น ตัวที่ผมเชื่อมต่ออีกตัวนึงก็คือตัวของ Tune Flex นะครับ ก็จะมีขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้มันจะติดเฉพาะ Tune Pro โดยนี้นะครับ ตอนนี้มันจะไม่ขึ้นระบบตัวของ Ambient นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้มันขึ้น เพราะว่าเราจะต้องมีการเอาหูฟังไปใส่ที่หูของเราก่อนนะครับอ่ะเนี่ยอ่ะตอนนี้คือมันจับได้ว่าใส่นะครับอ่ะมันสามารถที่จะกดปุ่มสั่งงาน นะครับ แบบนี้ โดย ฟังก์ชันที่ 1 ก็คือจะเป็นของ Ambient นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากล่องนิดนึงเพื่อความคล่องตัวนะครับ ตัว Ambient นั้นเราสามารถที่จะตั้งเป็น Custom ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน เช่นตัวของ Adaptive ไหม ตัวของตัวLeakage นะครับ ซึ่งเราสามารถจะกดเปิดแล้วก็ปรับเรื่องของความเงียบแบบ real time อย่างเช่นถ้าคุณเดินอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะ ปรับให้อัตโนมัติ หรือว่าอยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด test ได้พอกด test นะครับ มันก็จะดูว่าเสียงรอบข้างของเราเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อปรับให้มันเหมาะสม ซึ่งอันนี้นะครับ ถ้ามันไม่เงียบพอ มันก็จะปรับไม่ได้เป็นต้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผม custom มาให้เหมาะสำหรับหูผมแล้วนะครับ มันก็จะเงียบสุด แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้นะครับก็คือ ที่เป็น personal file อันนี้ก็สามารถที่จะให้ดูว่าย่านความถี่ไหนที่ คุณต้องการจะฟังนะครับ มันสามารถที่จะ custom ได้ หรือว่าจะปิดเปิดนี้ก็ได้ ก็ทำให้เสียงนั้นนะย่านตรงนั้นดีมากขึ้น Equalizer นะครับ ก็คือการปรับพวก รูปแบบต่างๆของเสียงเนี่ยสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่านี่ก็คือ ที่ปรับแล้วเขาบอกว่าปรับได้มันมาก เพราะว่าปรับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยคือคุณสามารถเลือกแทบจะทุกย่านเลยนะครับ เอาแค่ตรงไหนก็เอาได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือSpatial Sound นะครับ อันนี้ก็จะเป็นว่าต้องการให้โปรไฟล์เสียงออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ gesture การสั่งงานนะครับ เช่นการแตะข้างซ้ายทำอะไร แตะรับสายทำอะไร ข้างขวา แตะเล่นเพลงหรือควบคุมอะไรต่างๆก็สามารถที่จะแตะได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือvoice aware นะครับ voice aware นี่ก็คือในเรื่องของตัวเสียงนะครับ เราสามารถที่จะกดดูตัว I เพื่อจะดูว่า information มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ ให้เสียงนะครับ เวลาที่เราโทรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวของ ANC เนี่ยก็จะปิดนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวของ Smart Audio and Video นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ โดยเลือกได้ระหว่างโหมดของ Video แล้วก็โหมดของ Movie นะครับ ก็คือจะมีการปรับเรื่องของคุณภาพเสียง แล้วก็การปรับ sync ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ Silent Now ถ้าฟังเพลงนานๆแล้วอะไรเงี้ยอยากพักผ่อนก็หูฟังจัดให้ได้ครับ มันก็จะมีเพลงพักผ่อนให้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ยังมี Personal Ambient นะครับ ก็สามารถที่จะ ตั้งค่าได้นะครับ แบบนี้ นี่ เปิดมาปุ๊บ ไม่พอใจปรับ gain ปรับซ้ายขวาปรับได้หมดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความ balance ของเสียงระบบ Assistant ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แล้วก็รวมถึงการสั่งงานภาษา อันนี้ภาษาไทย ไม่มีนะครับ มีแค่นี้ ก็ภาษาอังกฤษไปได้ดีละ แล้วก็ จะมีเช็คว่าคุณใส่หูฟังได้ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยจะเช็คแบบนี้นะครับ ก็คือเช็คเรื่องของตัวเสียงนะครับ ถ้าเสียงนั้นอะสมบูรณ์นะครับ มันก็จะ แบบนี้ อันนี้คือบอกว่าข้างซ้ายดีข้างขวาแย่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองปรับใหม่นะครับ อ่ะลองปรับแบบนี้ใหม่นะครับ ว่าเป็นอย่างนี้ นี่ นะครับตอนนี้ เนี่ยมันจะเป็นบอกแบบนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมอยู่ซ้ายอยู่ขวาแย่นะครับอ่ะข้ามไปก่อน แล้วก็เป็นเรื่องของ การกำหนดเรื่องของเสียงว่า จะปรับระดับได้สูงสุดเท่าไหร่ การตามหูฟัง การตั้งค่าเคสนะครับ คือรูปแบบนี้เราสามารถที่จะเอาตัวของภาพมาใส่ได้ ก็คือใส่จากมือถือนั่นเองครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว shortcut ต่างๆ มาแบบครบเลยนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็รวมไปถึง support ต่างๆ เป็นต้น รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สามารถที่จะเช็คเฟิร์มแวร์ได้จากในนี้ทั้งหมด และนี่นะครับก็คือแอปพลิเคชัน JBL ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูการสวมใส่กันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในเรื่องของการสวมใส่นะครับ เราก็สามารถเปิดเคสออกมาแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนที่รีวิวตัวหูฟังนะครับ ตัวนี้มันจะ ใส่ต้องพอดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเสียงมันออกมามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องของการใส่ก็คือสามารถใส่แบบนี้ แล้วมันจะขึ้น Connect นะครับ มันก็จะใส่พร้อมกันสองข้างได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ก็เลยทำให้ในเรื่องของการสั่งงานนั้นนะถือว่าค่อนข้างจะง่าย เพราะว่าจะมีการแตะ 1 ครั้ง แตะ 2 ครั้ง แตะ 3 ครั้งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าแตะค้างมันก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีแตะโฮ ตัวเรื่องของเสียงนะครับ แน่นอนว่า JBL ก็ยังเป็น JBL อยู่นะครับ คุณภาพเสียงของมันก็คือจะเน้นในเรื่องของเบสค่อนข้างลึกพอสมควร แต่ว่าตัวนี้นั้นก็สามารถที่จะปรับให้ในเรื่องของย่านอื่นๆนั้นสามารถ ให้มันสู้ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสมกับราคาที่เขาตั้งว่าค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วไมโครโฟนของมันนั้นนะ ด้วยความที่ไมโครโฟนมันมีทั้งหมดข้างละ 3 หรือเป็น 6 นะครับ มันจะดีแค่ไหนเรามารับชมกันกับการทดลองหลากหลายสถานการณ์กันครับ
อันนี้นะครับเป็นการทดลองอัดเสียงนะครับจาก JBL ตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัว JBL ที่มีชื่อว่า True Pro นะครับ True Pro 2 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยตัวนี้นะครับเสียงก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าที่ผมดูจากกราฟนะครับ ตอนนี้เสียงค่อนข้างที่จะเต็มพอสมควร แล้วก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ที่เราใช้งานอยู่คือเป็นการอัดด้วยตัวของไมโครโฟนนะครับ จากหูฟังล้วนๆ สิ่งที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ในการที่เราใช้ตัวหูฟังของ JBL นะครับ รุ่น Tour Pro 2 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าอยู่กลางถนนเลยนะครับเสียงมาก็จะเป็น ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือตั้งให้ตัว หูฟังนั้นมีการใช้งานแบบบลูทูธเต็มที่ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะอยู่แบบนี้ครับ
สำหรับเรื่องอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ตัวมันรวมใช้สูงสุด 40 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็นหูฟังนะครับ 10 ชั่วโมงนะครับ ถือว่านานมากสำหรับหูฟัง แล้วก็ตัวเคสนะครับ รวมอยู่ที่ 30 ชั่วโมง แต่ถ้าเล่นหน้าจอเยอะนะครับ มันก็จะกินไฟนั่นเองครับ โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะผมใช้งานได้อยู่นะครับ โดยที่ไม่ใช้หน้าจอด้านนอกเนี่ยก็อยู่ได้นานพอสมควร และที่สำคัญครับ ตัวหูฟังตัวนี้นั้นก็จะมีเทคโนโลยีก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดตามอุปกรณ์ตัวอื่น หมายความว่า ทั้งหัวหูฟังหรือว่าตัวของมันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมือถือ ส่วนระบบการชาร์จนะครับ ก็รองรับ 2 ระบบนะครับ นั่นก็คือระบบ 1 ผ่าน USB นะครับ ด้านล่างตรงนี้เราสามารถที่จะเอาขั้วของเรามาเสียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าได้นะครับ โดยกำลังสูงสุดมันอยู่ที่มันช่วง 2-5 โวลต์ขึ้นอยู่กับปริมาตรของไฟนะครับ แล้วก็ตัวของ ไฟตรงนี้บอกสถานะในการชาร์จนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้าชาร์จอยู่แล้วไม่ต้องการให้จอติดก็คือกดปิดไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนระบบ Wireless Charge นะครับ หลายคนก็บอกว่า เอ้ย มันมีเรื่องของระบบ Wireless Charge ด้วยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราลองเอาแท่นมานะครับ ระวังดู ต้องแบบแท่นต้องแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางทีตัวมันเนี่ยมันให้ขึ้นนะครับ ผมทดลองกับแท่นตัวของ Samsung นะครับ อันเนี้ย เหมือนกับว่า มันจะไม่ยอมขึ้นนะครับ ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวขอลองกับแท่นอื่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ขึ้นแล้ว เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ครับ อันนี้มันจะขึ้นแล้ว แต่ว่ามันจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีแท่นชาร์จที่เสถียรกว่าตัวนี้เนี่ย มันจะขึ้นอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ก็คือตัวแผ่นด้านหลังของมันเนี่ยรองรับระบบ wireless charge ด้วยนั่นเอง สรุปนะครับสำหรับ JBL Tour Pro 2 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่านวัตกรรมสูงมาก เพราะว่าตัวหูฟังเองก็มีหน้าจอครั้งแรกในการสั่งงานถือว่าค่อนข้างสั่งงานได้ง่าย แล้วก็ยังมี driver ที่ค่อนข้างดีมีประสิทธิภาพนะครับ driver มันใหญ่พอสมควรถึง 10 มิลลิเมตร แล้วก็ที่สำคัญครับ มันสามารถปรับ Equalizer ผ่านแอปพลิเคชัน JBL Headphone ได้ค่อนข้างมากมายเลยทีเดียว กับราคาของมันนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 9,990 บาท ก็ถือว่าราคานั้นอาจจะดูสูง แต่ว่าคุณก็แลกกับเรื่องของความโปร เพราะว่าตัวนี้มันคือหูฟังที่เรียกว่าโปรสุดๆเลย แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนนั้นถือว่าทำได้ดีนะครับ สื่อสารได้คมชัดอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่สนใจกับหูฟังตัวนี้ที่จบทีเดียว ง่ายดายนะครับ ในการใช้งานก็ถือว่า จัดได้เลยครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นคนที่ไม่ชอบ in-ear อันนี้อาจจะต้องบอกว่า มันไม่มีจุกให้เปลี่ยนที่เป็นแบบ ตัวของ earbud เหมือนกับรุ่นที่เป็น Tour Flex นะครับ ก็อันนี้ก็ต้อง เข้าใจกันนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของตัวนี้ อย่างไรก็ตามครับ นี่ก็คือหูฟังตัวหนึ่งที่เรียกว่าถ้าใครมีงบประมาณถึงจัดได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทางมหาจักรนะครับ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์มาให้เราได้ทดลองกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนประกันกับเขาด้วย เพราะว่าในกล่องก็จะมีตัวของ QR code ที่จะเพิ่มการันตีให้กับหูฟังรีบลงหลังจากซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/bigblog ครับ